สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูสวยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ ครั้งก่อนเราได้เรียนรู้เรื่องการพรวนดินไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใส่ปุ๋ยค่ะ จะมีวิธีการใส่ปุ๋ยอย่างไร ปุ๋ยนั้นมีความสำคัญอย่างไร ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร ช่วยกันคิดและช่วยกันตอบเสียงดังๆเลยนะคะ เพราะเป็นการเติมอาหารของต้นไม้ลงไปในดิน เพื่อให้รากดูดไปเลี้ยงต้นไม้ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตงอกงามนะคะ ปุ๋ยมีหลายชนิด เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆดูภาพนะคะ ชนิดแรกนะคะ ปุ๋ยคอก ได้จากมูลสัตว์ เช่น วัว ควาย หมู ไก่ ค้างคาว ชนิดที่สองนะคะ ปุ๋ยหมัก ได้จากเศษพืชต่างๆ นำมากองหมักไว้จนเน่าเปื่อย ชนิดที่สามนะคะ น้ำหมักชีวภาพ ได้จากการนำพืชผักผลไม้ สัตว์บางชนิดมาหมักกับกากน้ำตาล และสุดท้ายชนิดที่สี่ ปุ๋ยเคมี ได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ เราควรใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ เพราะจะไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์แรกช้อนปลูก ใช้ตักปุ๋ย มีลักษณะคล้ายช้อนกินข้าว ทำด้วยเหล็ก มีด้ามจับ อันที่สองนะคะ บัวรดน้ำ ใช้ใส่น้ำเพื่อผสมกับน้ำหมักชีวภาพก่อนนำไปรดต้นไม้ เด็กๆคะ คุณครูมีเกร็ดความรู้มาเพิ่มนะคะ ถ้าใส่แต่ปุ๋ยเคมีนานๆ จะทำให้ดินแน่น ต้นไม้ไม่งาม จึงไม่ควรใส่มากและอย่าใช้บ่อย เด็กๆคะ ปุ๋ยเคมีอันตรายนะคะ ถ้าเราใส่เยอะแล้วใส่มาก จะทำให้มีสารตกค้าง และต้นไม้ของเราก็จะไม่เจริญเติบโตงอกงามเต็มที่นะ เรามาดูขั้นตอนการใส่ปุ๋ยกันค่ะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เตรียมช้อนปลูกและบัวรดน้ำ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ย อันที่สอง เลือกชนิดของปุ๋ยตามความต้องการ เด็กๆดูภาพนะคะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้ช้อนปลูกตักปุ๋ยโรยให้ทั่วดินรอบๆต้นไม้ เด็กๆดูภาพอันที่สองนะคะ ถ้าปุ๋ยของเราไม่ใช่ปุ๋ยคอกไม่ใช่ปุ๋ยหมัก แต่เป็นน้ำหมักชีวภาพ ก็คือผสมน้ำหมักชีวภาพกับน้ำตามฉลากแนะนำวิธีใช้ แล้วใช้บัวรดน้ำรดราดดินรอบห่างโคนต้นไม้เล็กน้อย เด็กๆคะ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีเนี่ย เราควรใช้ช้อนปลูกเนี่ยตักนะคะ แล้วโรยไปรอบๆ แต่ถ้าเป็นน้ำหมักชีวภาพ เราต้อง เอาน้ำหมักของมันผสมกับน้ำนะคะ ตามแต่น้ำหมักแต่ละชนิดเนี่ย เขาจะมีวิธีบอกว่าต้องผสมน้ำกี่ส่วน เด็กๆอย่าลืมอ่านฉลากข้างขวดนะคะ เรามาดูขั้นตอนการใส่ปุ๋ยต่อนะคะ ขั้นตอนที่สาม ทำความสะอาดอุปกรณ์หลังการใช้งานทุกครั้ง และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เด็กๆดูภาพนะคะ ภาพแรกเห็นไหม ช้อนปลูกเราเปื้อนเราก็ต้องล้างให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็ต้องเช็ดให้แห้ง และสุดท้ายเราต้องใส่น้ำยากันสนิมเพื่อที่จะไม่ให้ช้อนปลูกเราเนี่ยเกิดสนิมค่ะ คุณครูก็มีเกร็ดความรู้มาเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ ไม่ควรใส่ปุ๋ยครั้งละมากๆ เพราะปุ๋ยมีความเข้มข้นมาก อาจทำให้ต้นไม้ตายได้ เด็กๆคะ ปุ๋ยแต่ละชนิดมีความเข้มข้นนะคะ เราอย่าใส่เยอะเกินไป เรามาดูกันนะคะว่าการใส่ปุ๋ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เด็กๆช่วยกันคิดและช่วยกันตอบเสียงดังๆเลยนะคะ มีหลายข้อเยอะแยะมากมายเลย ข้อแรกนะคะ ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ข้อที่สอง ช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม ข้อที่สามนะคะ ช่วยป้องกันโรครากเน่าที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรียนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ช่วยปรับคุณภาพของผลผลิตให้มีน้ำหนักและรสชาติดีขึ้น เด็กๆคะ ต้นไม้ของเราถ้าเราดูแลดีหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะให้ผลผลิตงอกงามและได้ผลที่อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องปุ๋ยกันไปแล้วนะคะ
ความ
ปุ๋ยมีประเภทไหนบ้างคะ หนึ่ง ปุ๋ยคอก สอง ปุ๋ยหมัก สาม น้ำหมักชีวภาพ สี่ ปุ๋ยเคมี และเด็กๆได้รู้จักขั้นตอนการใส่ปุ๋ยและประโยชน์ของปุ๋ยไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลต้นไม้ที่บ้านนะคะ ในคลิปนี้ไม่มีการบ้านพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ